สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ วิกเตอร์มาตอสอดีตทีมงานสตาฟโค้ชของเจอร์เก้นคล็อปที่สโมสรลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ไปเป็นผู้ช่วยให้กับเป๊ปไลเดอร์ อดีตมือขวาของคล็อปที่เรดเอาสบวกในตอนนี้เปิดเผยว่าเขาไม่ได้รู้สึกแปลกใจเลยกับผลงานของทีมหงส์แดงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ในเวลานี้เพราะทีมนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมมากอยู่แล้วผมคิดว่านั่นคือผลกระทบที่เราคาดการเอาไว้ก่อนแล้ว การประกาศดังกล่าวของเจอร์ก้นเกิดขึ้นในขณะที่ฤดูกาลกำลังดำเนินไป โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สโมสรมีเวลาในการหาทางออกที่พวกเขาคิดว่าเหมาะสมที่สุด เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่คล่องตัวมากที่สุดและเห็นได้ชัดว่าเราทุกคนประสบกับช่วงเวลานี้แตกต่างกันแต่การฝึกซ้อม และกิจวัตรประจำวันในเกมยังคงอยู่และความกังวลทั้งหมดอยู่ที่ทีมและคู่แข่งในนัดต่อไปเราใช้ชีวิต ในช่วงเวลานี้ทีละเล็กทีละน้อยและเมื่อเวลาผ่านไปเราแทบไม่ได้สังเกตเดือนหรือวันสุดท้ายของสโมสรเลยและตอนนี้ผมเองก็มีความสุขมากที่ได้เห็นทีมลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่มผู้เล่นนี้และผู้คนมากมายรอบตัวพวกเขาสมควรได้รับสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาโค้ชที่มีความสามารถในการนำลิเวอร์พูล หากเราพิจารณาจากผลงานผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเริ่มต้นได้ดีกว่านี้เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นออกพวกเขาคว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่องและนักเตะยังคงพัฒนาต่อไปเมื่อเราเห็นการแข่งขันเราจะมีความกระหายในการคว้าแชมป์และนั่นก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆที่ได้เห็นแบบนั้น กว่าจะเป็นดาร์วินนูนเยสในวันนี้นูนเยสได้เล่าถึงประสบการณ์ชีวิตในวัยเด็กที่ยากจนและผ่าฟันอุปสรรคต่างๆแต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่และคุณพ่อของเขาจนสามารถประสบความสำเร็จได้จนถึงตอนนี้ผมเองก็ต้องเข้านอนด้วยท้องที่กำลังหิวอยู่หลายครั้ง แต่คนที่เข้านอนแบบนั้นบ่อยที่สุดก็คือคุณแม่ของผมทุกครั้งที่ผมไม่มีอาหารกิน แม่ของผมจะให้อาหารแก่เราผมเคยบอกเสมอว่าถ้าผมสามารถเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้และมีเงินมากพอที่จะซื้อบ้านได้ ผมจะซื้อบ้านใหม่ให้เธอพ่อของผมทำงานก่อสร้างและเมื่อผมไม่มีรองเท้าสำหรับเล่นฟุตบอลที่จะใส่ไปซ้อมพ่อจะพยายามหารองเท้าสักคู่เพื่อให้ผมได้ไปฝึกซ้อม และเล่นฟุตบอลพ่อต้องทำงานเก้าชั่วโมงเพื่อซื้อของบางอย่างให้ผมและหาเลี้ยงพวกเรา ส่วนแม่ของฉันเวลาที่เธอว่างจากงานเธอมักจะออกไปเก็บขวดตามท้องถนนขายเพื่อนำเงิน ที่ได้มาซื้อของเข้าบ้านผมเติบโตมาในย่านที่ยากจนมากและบ่อยครั้งที่ต้องวิ่งเล่นด้วยเท้าเปล่าและนิ้วเท้าของผมก็หักมากกว่าหนึ่งนิ้วและเมื่อผมเซ็นสัญญากับสโมสรอันเมรีผมก็ทำตามสัญญาที่ผมให้เอาไว้กับแม่ทั้งหมดผมซื้อที่ดินหกเฮกตาร์ประมาณ หกหมื่น ตารางเมตรเพื่อมอบมันเอาไว้เธอและแน่นอนว่าผมจะไม่มีวันลืมต้นกำเนิดของตัวเองอย่างแน่นอน กาลาตาซารายมีความสนใจในตัวของอลิสซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูวัย สามสิบสอง ปีของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก และพวกเขาเองก็เฝ้าติดตามดูสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด เนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะพิจารณาย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าหงแดงได้ทำการคว้าตัวจอร์จี้มามาดาชวิลี่ในทวารจากบาเลนเซียมาได้แล้ว และเขาถูกมองว่าอาจจะเป็นตัวแท้ของอลิสซอนในอนาคตข้างหน้านี้อีกด้วยตามรายงานระบุว่ากาลาตาซารายพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้อลิสซอนพิจารณาในทันทีถ้าหากว่าเขาตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลัก งอสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ ไซมอนโจนเปิดเผยว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลจะให้ความสนใจในตัวของมิโลสเคอร์เคสแบ็กซ้ายจากบอร์นมัธแต่ เขาไม่ใช่เป้าหมายของทีมหงแดงในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างมากกับแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เป็นอย่างมากมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาและมีการนำเสนอข่าวว่ามีการพูดคุยและเจรจาเบื้องต้นกันแล้วระหว่างตัวแทนของสโมสรกับเอเย่นส่วนตัวของผู้เล่นแต่ ล่าสุดไซมอนโจนักข่าวคนดังจากเมลสปอร์ตเปิดเผยว่าความสนใจในตัวของเคอร์เคสของลิเวอร์พูลนั้นเป็นเรื่องจริงแต่เอ ขาไม่ใช่เป้าหมายในการเสริมทัพของทีมในเวลานี้สาเหตุสำคัญก็คืออาร์เนอร์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลยังคงพอใจกับตัวเลือกที่เขามีในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างแอนดรูโรเบิร์ตสันและคอสตาซิมิกาและยังมีโจโกเมสที่สามารถที่จะเล่นในตำแหน่งนี้ได้อีกด้วยเช่นกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมก็จะทำเต็มที่อย่างที่สุด เหมือนที่ผมเคยทำมาจากที่ผ่านมาควิวีนเคเลเฮอร์เปิดเผยว่าแม้ว่าตอนนี้อลิสซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูร่วมทีมลิเวอร์พูลที่เป็นมือหนึ่งของทีมกำลังจะเก็บมาจากอาการบาดเจ็บได้แล้ว และเขาเองก็จะต้องกลับไปนั่งเป็นสำรองอีกครั้งแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาหมดกำลังใจและพร้อมที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันผู้จัดการทีมพูดแบบนั้นอีกแล้วในสัปดาห์นี้ในฐานะนักเตะ เราต่างก็รู้ดีว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆผมคิดว่าพวกเขาแค่โชคไม่ดีกับผลการแข่งขัน และอะไรอื่นๆแต่พวกเขายังคงเป็นทีมที่ดีเลยนะผมแค่ต้องพยายามทำแบบเดิมต่อไปทำแบบที่เคยทำมาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามที่โค้ชเห็นชอบเขาให้ความสำคัญกับทีมมากที่สุดและต้องการเลือกผู้เล่นที่มีความเหมาะสมกับระบบของเขาเพราะฉะนั้นทุกอย่างจึงต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาเพียงเท่านั้นผมก็แค่ทำแบบเดิมต่อไปทำหน้าที่ของผมต่อไปและหวังว่าผมจะได้เล่นฟุตบอลมากขึ้นเช่นกันจากนี้ มาริโอเกอร์เซพูดถึงความเชื่อมโยงของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบหก ว่าเขาเกือบที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมด้วยอยู่แล้วภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปในเวลานั้นในปี สองพันสิบหก ผมเกือบได้ย้ายไปร่วมทีมดังในอังกฤษที่ชื่อว่าลิเวอร์พูลอยู่แล้วเพราะโค้ชที่นั่นเป็นผู้ชายที่ชื่อเจอร์เก้นคล็อปและผมได้ไปบ้านของเขาที่ลิเวอร์พูลด้วย เรานั่งด้วยกันในห้องนั่งเล่นกับภรรยาของเขาสิ่งที่ทำให้เจอร์เก้นพิเศษนั่นก็คือเขามองผมเป็นผมมองผมในแบบที่ผมเป็นตัวเอง เขาถามผมเกี่ยวกับชีวิตโดยทั่วไป และเขาก็พูดประมาณว่า ดูสิมาริโอคุณจะได้เล่นเยอะและคุณจะสนุกไปกับที่นี่ผมรู้ว่า นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณสโมสรแห่งนี้สุดยอดมากลองคิดดูสิแต่ผมยังต้องการคว้าชัยชนะทันทีลิเวอร์พูลเพิ่งจะจบอันดับที่ แปด ในอังกฤษและดอร์ทมุนด์ได้อันดับ สอง ในเยอรมนีจากนั้น ผมก็เดินทางกลับไปแต่หลังจากนั้น ไม่นานผมพบว่าตัวเองนั้นพลาดโอกาสในการเดินทางที่พิเศษสุดๆร่วมกับเจอร์เก้นไปผมไม่เข้าใจว่า เขาต้องการเวลาเพื่อสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมที่สโมสรลิเวอร์พูลโดยที่เขาต้องการให้ผมมีส่วนร่วมด้วยจริงๆแล้ว ว่าผมไม่จำเป็นต้องเล่นในแชมเปี้ยนลีกทันทีผมแค่ต้องคว้าโอกาสนั้นที่เขามอบให้เท่านั้น ซิรามานาเดมเบเล่ผู้ช่วยโค้ชปอดบอกเล่าถึงวิธีที่แซจิโร่คอนไซเซาใช้ในการเกลี้ยกล่อมไม่ให้หลุยส์ดิอาซตัดสินใจย้ายไปสเปอร์สโดยบอกว่า หากจะย้ายออกจากปอร์โต้ควรจะย้ายไปอยู่กับสโมสรในระดับแชมเปี้ยนลีกซึ่งท้ายที่สุดปีกโคลอมเบียก็เลือกย้ายมาลิเวอร์พูลในเวลาต่อมาทั้งนี้สเปอร์สเคยพยายามคว้าตัวดิอาซมาร่วมทีมก่อนหน้าลิเวอร์พูลเดมเบเล่กล่าวถึงช่วงเวลานั้นที่คอนไซเซากล่อมดิอาซให้อยู่ต่อก่อน ถ้าคุณอยากออกจาก เอฟ ซี ปอร์โต้คุณต้องไปอยู่กับทีมที่สู้เพื่อแชมเปี้ยนลีกสเปอร์สเป็นทีมที่ดัก นี่แต่การออกจาก เอฟ ซี ปอร์โต้ผมคิดว่าคุณทำได้ดีกว่านี้เดมเบเล่ยังกล่าวถึงฟอร์มการเล่นของดิอาซกับปอร์โต้ด้วยว่าคู่แข่งไม่สามารถสู้กับความเข้มข้นของเขาได้ไม่ว่าเราจะอยู่ในนาทีแรกหรือนาทีสุดท้ายลุยดิอาซก็เล่นแบบเดิมเสมอเซจิโร่ขอให้เขาเล่นให้มากกว่านี้เสมอและหลุยก็ไม่เคยงอแงเขาซาบซึ้งใจเสมอสำหรับโอกาสที่เขาได้รับและเขาจึงทำตามที่ขอทุกอย่างการส่งบอลของเขานั้นน่าเหลือเชื่อมากเขาไม่ค่อยเข้าไปในกรอบเขตโทษดังนั้นเซจิโร่จึงบอกให้เขาเริ่มทำใช้หัวของเขาและโจมตีลูกบอลไปที่เสาที่ใกล้ที่สุด ในตอนที่เขาย้ายไปลิเวอร์พูลเขาก็สามารถทำประตูไอดอลมากขึ้นและผมรู้สึกว่านั่นคือหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้เขามาอยู่ที่อังกฤษ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ